ผู้ว่าฉะเชิงเทราประธานเปิดโครงการคลีนิคเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารณโรงเรียนวัดหัวสำโรงขณะที่ชาวบ้านคนรักสุนัขหมาแมวยืนร่วมกับผู้กำกับสภ.แปลงยาวให้กำลังใจสัตวแพทย์และสุนัขที่นอนทำการผ่าตัดสดๆบาดแผลจากคนถูกคนใจร้ายทำแผลลึก ในวันนี้ บรรยากาศที่โรงเรียนวัดหัวสำโรงตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 1ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายดนัยปัญจทิพยากุลเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานท้องที่หน่วยงานท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมพิธี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจังหวัดฉะเชิงเทรามีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์จึงได้มีการจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีโดยมีเป้าหมายจัดในพื้นที่ที่มีปัญหาด้านการเกษตร หลังพิธีเปิดเสร็จท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เดินชมบูธที่มาจัดแสดงกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหม่อนไหม นำสินค้าแปรรูปมาโชว์สำหรับบูธไฮไลท์ยกให้คลินิกของทีมสัตวแพทย์ ที่เห็นท่านพันตำรวจเอกปรีชานิสัยสมผู้กำกับการสภ.แปลงยาวมาร่วมให้กำลังใจกับชาวบ้านผู้รักสัตว์นำสุนัขหมาแมวมาทำการตรวจรักษาตามอาการและเจ้าของ สุนัขเพศผู้ เป็นผู้ที่ให้หมอกำลังใจในการช่วยเหลือในการผ่าตัด บาดแผลที่ถูกขาหลังที่ถูกคนร้ายใจดำใช้อาวุธไม่ทราบชนิดทำร้ายจนเป็นแผลลึก ไม่พบเครื่องกระสุนเพราะทะลุทำให้การรักษานั้นสำเร็จ โดยการจัดงานในครั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินงานการเกษตรในพื้นที่จัดเพื่อให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในรูปแบบบูรณาการงานบริการงานวิชาการทุกสาขาการสาธิตส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกร จัดนิทรรศการความรู้ทางการเกษตรเครื่องมืออุปกรณ์เข้าช่วยเหลือในการปฏิบัติงานณจุดเดียวในรูปแบบของการให้บริการเคลื่อนที่โดยมีเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหัวสำโรงและตำบลใกล้เคียงของอำเภอแปลงยาวเข้าร่วมงานจำนวนกว่า100 ราย โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดหวังไว้ว่า ประชาชนพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้นำความรู้ที่ได้รับคำแนะนำจากเจ้าที่ประจำคลินิก ไปใช้เกิดประโยชน์ในการตัดสินใจในการแก้ปัญหา และพัฒนาการเกษตรในพื้นที่การเกษตร เพื่อให้มีการพัฒนาผลผลิตและรายได้ที่ยั่งยืน อันจะเป็นผลดีต่อตนเองและประเทศชาติสืบต่อไปครับ สราวุธบุญสร้างภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน